เอ้า นี่คุณรถคันนี้ฉันเป็นคนเรียกก่อนนะ
คุณเรียกก่อนงั้นเหรอ แล้วทำไม เกี่ยวอะไรกับผมด้วย คุณถอยไปเลยนะผมต้องรีบไปประชุมคุณก็เรียกคันใหม่ไปแล้วกันนะ
คุณคะฉันต้องพาลูกไปโรงพยาบาลนะคะฉันนัดกับคุณหมอไว้แล้ว กว่าฉันจะได้คิวนี้มาฉันต้องรอเป็นเดือนกว่าเลยนะ ถ้าฉันผิดนัดครั้งนี้ฉันต้องรออีกนานเลยนะคะ คุณให้ฉันไปก่อนได้ไหมคะ
นี่คุณ บริษัทผมมีประชุมเซ็นสัญญาหลักล้านเขารอผมไปเซ็นอยู่นะ ถ้าคุณสองแม่ลูกทำให้ผมไปสายไม่ได้เซ็นสัญญานี้ คุณจะมีปัญญารับผิดชอบไหม
คุณคะเขาสองแม่ลูกต้องไปหาหมอกันนะคะถ้าเขาไปสายเขาต้องนัดคิวใหม่อีกนานเลยนะ อีกอย่าง เขาก็เรียกรถก่อนคุณน่ะ คุณรอเรียกรถคนอื่นเถอะค่ะ
แล้วทำไมผมต้องรอด้วย ได้ รถคันนี้เขาเรียกก่อนใช่ไหม งั้น ผมเพิ่มเงินให้คุณห้าเท่าคุณรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
งั้นเอาแบบนี้ละกัน วันนี้ฉันจะไม่รับใครสักคน
เฮ้ยคุณ เดี๋ยวก่อน
เชิญลงมาค่ะ
อะไรเนี่ยอะไรของคุณเนี่ย
คุณคะเชิญขึ้นรถค่ะ
นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ ผมเพิ่มเงินให้คุณไปห้าเท่า คุณทำแบบนี้กับผมได้ไง อีกอย่าง ผมก็เป็นคนขึ้นรถก่อนเขา คอยดู ผมจะคอมเพลนคุณ
คุณคะจำไว้นะ จริยธรรมมันสำคัญกว่าเงิน คุณดูลูกเขาสิยังเล็กมากไม่สบายอยู่ด้วยอ่ะเขาต้องอุ้มลูกคนเดียวมาหาหมอในเมืองมันไม่ง่ายเลยนะคะพอเรียกรถได้คุณก็ดันมาแย่งเขาอีก ถ้าลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบไหวเหรอ อีกอย่างคุณเองก็น่าจะมีครอบครัว ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับภรรยาและลูกของคุณคุณจะทำยังไง ฉันหวังว่าคุณ คงไม่ใจแคบพอที่จะมีเมตตาเขาและลูกนะคะ และอีกอย่างต่อให้คุณจะให้เงินฉันอีกกี่สิบเท่าฉันก็ไม่อยากได้เงินจากคนอย่างคุณค่ะ
อะไรวะ